ตีแก่นออก โอ้โห 9 เกมแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้
โอ้เกม ขอพี่มา
สวยเว้ยลูกนี้
นักกีฬาครับ โอ้โหสวยกว่านี่ยกมานี่ครับบอกแล้วเต็มเหล็ก
สวย เต็มเต็มเต็ม สวย
ยกร้อยมานี่ครับบอกแล้ว
สามสาม
เพราะเรายังไม่รู้จังหวะ ถ้า เรา ถ้าลูกฝั่งซ้ายให้เล็งขวาถ้าลูกฝั่งขวา
สวยงาม10 เต็ม 10ฟีฟ่า
เจาะก้อยไม่กระโปง
10 เต็ม 10ครับ วางดีครับ โอมสวยครับเปลี่ยนแล้ว อ้าว9โดนรับ1ติดรับ2ตีแก่นออกเล่นใหม่9ตีแก่นออกเล่นใหม่ต่างคนต่างเห็นลูกส้มๆไหมลูกเป้าไหม วางเข้ามาให้ใกล้ลูกเป้ามากที่สุดครับใครใกล้กว่าก็คนนั้นก็ได้แต้มไปครับนี่ครับอันนี้ใกล้ อยู่ที่ว่าคู่ต่อสู้จะวางมาใกล้กว่าหรือจะตีออกครับคอยดูนะครับเปตองเล่นง่ายๆครับ ต้องตีแล้ว โอมต้องตีแล้วครับโอมเสียโอมครับ โอมทะลุ ซุ้มนี่ครับตีออกติดด้วยรับ2แต้ม
โอมทะลุซุ้ม
โอมทะลุซุ้มครับฉายา
ที่ทักมาครับผม
เนมคู่กับสนุกเกอร์คู่ต่อไปเตรียมตัวดูได้เลยครับเสือเนม
ยาวถึงวันที่
อย่าพลาดนะครับโอ้ยสวยงามลูกนี้
ก็จะลอยมาสู่ เพราะมันเป็นวันกระทงพอดี
และงาน สนุกเกอร์103 อันเอ้ย103 วันบ้าง103 วัน
โอ้ยติดด้วย
เปลี่ยนเปล่า
เปลี่ยนไหม
ก้าวต้องเข้ามาให้ได้
เก้า
พี่เนมีคนถามว่าพี่คู่ใครคู่ พี่สนุกเกอร์ครับ เปลี่ยนแล้วมั้ง
ยัง
ตี เดิมอ่ะ พี่โอมกลับยัง
โอ้โห 9 เกม
โอ้เกม ขอพี่มา
เขายังเหลืออยู่ ควรใช้เบอร์ไหนสำหรับมือใหม่
เออ
น้ำหนัก 680ครับ
ตี
นี่ครับ10 เต็ม 10โอ้โห
ฮุกก็มีซ้ายล็อกถ้าไม่มีซ้ายก็ไม่อยู่ล็อก
10 เต็ม 10ครับ
เส้นหนึ่งอะเนี่ย หลุดเลยหลุด ถ้าโดนปลายก็ไม่ออกอีก มันเขาเรียกเขก
ปุ๊นี่ครับตีติดครับ
แต้มมาสองแต้มด้วย
ตีติด
เช็คก่อน
2แต้มไหม อยากไปฝึกด้วยจังมาครับมาครับ มาฝึกได้ครับนักกีฬา รวมกันที่นี่ครับนักกีฬาเปตอง สวยสนุกโอ้ย
แจ๋วแจ๋ว
สวยงามขอบคุณคุณ
ไปแข่งกันอย่างนี้นะลูกไปแข่งเอาเข้าอย่างนี้นะ
มันไม่ถึงเลยมันอยู่แล้ว สนุกเกอร์ครับ ยก
โป๊ะ
ขึ้นมา เปลี่ยนครับ ใช้ได้ครับ สวยงาม
เนี่ยอยู่แค่เนี้ยพอแล้วอยู่คุมโซน30
ใช่
เซนเนี่ยถื
แบบนี้สบายแล้ว
อ safe นะ
<laughs> อ๋อสวัสดีคนดูเกือบ400 คนนะครับ เข้ามาใหม่แล้วฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้นักกีฬาครับ
สวยไว้ดูนี้
โอ้โหสวยกว่าครับอ้าวมือตีต้องเข้าแล้วครับ เสือเนม
นี่
เสือเนมลูกนี้ ยกมานี่ครับบอกแล้วเต็มเหล็ก
สวย เต็มเต็มเต็มอันนี้เต็ม
ตีติดสนิทใจครับ
เนี่ยมือพอดีเลยวางมือตรง
โอ้โหตียกข้ามกลุ่มมาได้ครับ
เห็นมาก
เอาครับเสือเนม เนมยก4 แต้มเอาไม้แรกจะเอา5 แต้มเลยเหรอ
ขาด
40 50เลยไม้แรกขาด50เลยไม้แรกขาดเลยนะครับ
ขาดเลยครับ
แต่ทีมคอร์สบอกว่าเดี๋ยวรอดูช่วงท้ายครับ นี่ครับ5 แต้มครับ 5-0 โอ้โห 5-0ครับ
ห้าเฉยครับห้าเฉย ห้าเฉยครับ
ใครชนะเข้าชิงที่1
กระเทียมเหรอ
นี่ไง ย่าเกิดแล้วจะได้เวลาไปเล่นจะได้ปรับเยอะๆไงเวลาเด็กไปเล่น
สวย
เพราะว่าเจอสนามหลายสนามแบบเนี้ย
อันนี้เขาเรียกเข้านะครับ0 มิลครับเขาเรียก10 เต็ม
ว้าวเก่งจังขอบคุณนะครับ
10 นะครับ
10 เต็ม 10ครับลูกนี้
เขาเรียก
เอาภูสวนมาเลยจะตีสวนครับลูกนี้
ตรงเลย
ตีโดนติดถึงจะรับหนึ่งครับ ภูยกมา
สวย
โอ้ยตี
ลงไปก่อนนะมันลงมาก่อนรู้ว่า
มันตกหน้าก่อนยังไม่เปลี่ยนมั้ง
รัฐบาลโดดเข้าใจป่ะต้องบังหน้าก่อน
หรือไงไม่นานเลยครับ ฟีดไม่ค่อยขึ้นครับไม่ค่อยได้เลยนั้นครับ นุกเกอร์ลูกนี้ ยกขึ้นมาสวยกว่าครับชัดเจนครับ
สวย บังหน้าอยู่เงี้ยอยู่โซนเงี้ยแต่เงี้ยตีมีสิทธิ์เปลี่ยนแล้วแต่ถ้าโดนเต็มเม็ดอะ
ชัดเจนครับเปลี่ยนครับ
มันจะออกคู่ได้อยู่
อุลอยมา
2-2
ตีติดในสนามรับ2 แต้ม
แต้ม2 แต้ม2
วันนี้คอร์สก็ตีดีนะครับ
สวย
ยกร้อยมานี่ครับบอกแล้ว 3 แต้มเลยครับ
3 3 เซฟลูกอย่าไปคิดอะไรมาก
ตีรับ 3เลยครับคอร์สวันนี้มา